เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยผม MasterNova กับเกม Legends of Runeterra ก็เนื่องในโอกาสที่เกม Legends of Runeterra นี้เป็นเกมการ์ดฝีมือของ Riot Games ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกม League of Legends อันโด่งดังนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ก็เปิดให้เราได้รับชมกันตั้งแต่การฉลองครบรอบ สิบ ปี League of Legends ในปี สองพันสิบเก้า อีกทั้งเมื่อตอนปลายเดือนมกราคมของปี สองพันยี่สิบ เกมเกมนี้ก็ได้เปิด Open Beta ซึ่งผมเองก็ได้เป็นหนึ่งในคนที่สมัครเซิร์ฟ เอ็น เอ เพื่อเล่น และในตอนนี้ครับ เกมเกมนี้ได้ประกาศเปิดเซิร์ฟ Global พร้อมทั้งลงแพลตฟอร์มมือถือในปลายเดือนเมษาหรือไม่ก็ต้นเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่ผมนั้นจะมาทำคลิปบอกเกี่ยวกับข้อมูลของการ์ดหรือเกี่ยวกับความสามารถของ keyword แต่ละตัว keyword ว่ามันคือยังไง โอเค งั้นเราก็มารับชมกันเลยดีกว่า สำหรับเกม Legends of Runeterra นี้นะครับ เป็นเกมการ์ดที่ค่อนข้างมีความแตกต่างจาก Hearthstone หรือ Magic the Gathering เราจะมาดูกันทีละขั้นกันดีกว่าว่ามันมันมันมียังไงมั่ง อย่างแรก basic สุดๆ นั่นคือประเภทของการ์ด เกมเกมนี้มีประเภทของการ์ดอยู่ทั้งหมด สอง ประเภท นั่นคือ Unit และ Spell มาเริ่มกันที่ Unit ก่อน Unit คือการ์ดที่มีทั้งพลังโจมตีและพลังชีวิต Unit มีแค่นั้นครับ แต่ว่ายังไงซะ Unit ก็แบ่งได้อีก สอง ประเภทเช่นกัน นั่นคือประเภทของ Follower และประเภทของ Champion Follower คือ Unit ที่อาจจะมีความสามารถพิเศษหรือไม่มีความความสามารถพิเศษก็ได้ เอาเป็นว่า Follower คือ Unit ปกติแหละ มีพลังชีวิต มีมีเลือด มีพลังชีวิต แล้วก็อาจจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติม ส่วน Champion Champion คือตัวละครที่พวกเรารู้จักกันดีในเกมหลักอย่าง LOL ก็พวกเขานั้นนอกจากจะได้มาโลดแล่นในเกมนี้แล้ว บทพูดใหม่หรือแม้แต่ artwork ใหม่เองก็มี นี่ครับ นี่คือการเรนเป็นแชมเปี้ยน ส่วนเมื่อกี้อ่าใช่ ผมลืมบอก เมื่อกี้ตัวอย่าง follower เนาะ ก็ Cithria of Calfield มีพลังโจมตีและพลังชีวิต เป็นคอร์สหนึ่ง Elite อยู่ใน Legend Demacia นี่ครับ ผมจะให้มันมีกิมมิคอยู่ คือในการ์ดแต่ละใบของเกมเกมนี้อาจจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ อย่างเช่นนี่คือการ์ดของการเรนครับ ใน artwork ของการเรนเราจะเห็นเธอคนนี้ Cithria of Calfield คนเมื่อกี้นั่นแหละกำลังเดินมาเป็นหน่วยทหารของการเรนนั่นเอง เอาล่ะ มาพูดถึงไหนแล้ว เราพูดถึงความสามารถของแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนนอกจากที่ว่าจะได้ voice ใหม่หรือ artwork ใหม่ พวกเขาก็ยังได้รับความสามารถพิเศษที่ follower ทั่วไปไม่มี นั่นคือการ level up ครับ level up คืออะไร level up คือเทคพิเศษสำหรับแชมเปี้ยนเท่านั้น หากเรานั้นทำเงื่อนไขบางอย่างสำเร็จ แชมเปี้ยนตัวนั้นก็จะได้ stat เพิ่มขึ้น หรือได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมเข้ามา อย่างเช่นการเรนครับ การเรน cost ห้า พลังโจมตี ห้า เลือด ห้า มี Regeneration อันนี้คือ keyword นะ แต่เราจะพูดกันในช่วงหน้า ความสามารถของเขาเมื่อความสามารถในการ level up ของเขาคือ ถ้าเกิดเขาได้โจมตีหรือถูกโจมตี สอง ครั้ง เขาจะ level up ซึ่ง stat ของเขาจาก ห้าสิบห้า จะเปลี่ยนเป็น หกสิบหก แล้วก็ได้รับเทคใหม่ขึ้นมา นั่นคือ เมื่อเริ่ม turn จะทำการ Rally Regeneration กับ Rally คือ keyword ครับ เดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดกันถึงเรื่องนี้ ในส่วนของ unit เนี่ยจะมี สี่ ระดับความหายาก นั่นคือจะมี Common Common คือระดับที่หาได้ง่ายที่สุด เป็นค่า cost ที่จ่ายได้น้อยที่สุด ก็ผมจะเรียกเจ้านี้ว่า dust ละกัน มันเหมือนค่าเงินในเกมครับ คือในเกมนี้เราจะไม่มีระบบสุ่มกาชา ดังนั้นแล้ว การที่คุณอยากได้การ์ดอะไร คุณก็ต้องทำการฟาร์มตังนั่นเอง ก็ Common ใช้ใช้ หนึ่งร้อย ผมเรียกว่า dust แล้วกัน ผมติดจาก Hearthstone มา ใช้ หนึ่งร้อย dust ในการ craft ครับ ต่อไป Rare จะแพงกว่า Common เข้ามาติดนึงติดหนึ่งจริงๆ ใช้ สามร้อย dust ในการ craft แล้วก็ Epic อันนี้จะเริ่มแพงละ ใช้ หนึ่งพันสองร้อย dust ในการ craft ครับ แล้วก็ประเภทสุดท้ายคือแชมเปี้ยน ก็ใช้ สามพัน dust แพงที่สุด นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่า wild card ครับ wild card ก็เหมือนกับเป็นตั๋วไว้ไว้ใช้แลกการ์ดในความหายากนั้นๆ โอเค ต่อไปสำหรับ spell spell ก็ตรงตามตัวเลย มันคือเวทมนต์ครับ เมื่อร่ายแล้วก็จะเกิดผล แต่มันไม่ simple อย่างนั้นนะสิ spell ในเกมนี้แบ่งออกได้เป็นทั้งหมด สาม รูปแบบ ผมจะให้ดูทีละรูปแบบเลยแล้วกัน รูปแบบแรกที่ผมจะมานำเสนอนั่นคือ slow spell ยกตัวอย่างเป็นการ์ดใบนี้ slow spell คือ spell ที่มีความช้าที่สุดใน สาม หมวด slow spell เนี่ยไม่สามารถใช้เพื่อเคาน์เตอร์ได้ อย่างแรกไม่สามารถใช้ในช่วง attacking phase ได้ นี่คืออย่างที่ สอง ถึงแม้ว่า slow spell นั้นจะมีความรุนแรงมาก หรือมี impact ต่อเกมค่อนข้างสูง แต่ก็ถูกเคาน์เตอร์ได้ง่าย ก็ยกตัวอย่างเช่น The Ruination ที่ผมยกมา ความสามารถของมันคือถ้าเกิดร่ายสำเร็จแล้วจะฆ่า unit ทุกตัวบนบอร์ด อ่า นี่ไง ก็ดูๆแล้วก็รู้นะว่าน่าจะมี Impact ที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นแล้วเขาเลยต้องมีการ์ดไว้แก้ทาง ก็คือ Fast Spell นี่คือการแก้ทางของเรา Fast Spell คือ spell ที่มีความเร็วกว่า Slow มานิดนึง Slow ไม่สามารถใช้ใน Attacking Phase ได้ แต่ว่า Fast สามารถใช้ได้ครับ ดังนั้นแล้วพวก Fast Spell ก็เลยเป็น spell ที่ไว้คอยเคาน์เตอร์ซะมากกว่า ตัวอย่างเช่นการแก้ทางที่ดีสุดก็คือ Deny การ์ดจาก Ionia ความสามารถของ Deny คือ ลบผลของ Fast Spell หรือ Slow Spell หรือ skill ที่เกิดขึ้นจาก unit เมื่อลบผลคืออะไร Stop คืออะไร Stop มันเหมือนกับ Negate ครับ คือการทำให้ความสามารถของเวทมนต์นั้นไร้ผล สมมุติว่าผมร่าย Lunation และอีกฝ่ายร่าย Deny Lunation ก็จะไม่เกิดผล unit ทุกใบก็ยังคงอยู่บนบอร์ด ก็อะไรประมาณนี้ ต่อไปในส่วนของ Burst Spell Burst Spell ข้างๆกันเลย เป็น spell ที่มีความเร็วที่สุดใน สาม หมวด ก็เมื่อร่ายปุ๊บจะเกิดผลทันที อีกฝ่ายไม่มีไม่สามารถตอบโต้ได้ อีกฝ่ายไม่สามารถมี interact ได้ ตัวอย่างเช่น Spirit Refill ความสามารถ Burst ให้อ่า Ally ให้ Barrier กับ Lifesteal กับ Minion ฝ่ายเราติดเรียก Minion จาก Hearthstone ขอโทษครับ จริงๆเรียกว่า unit เนาะ ผมอาจจะเผลอพูดไปบ้าง ก็สำหรับ Barrier กับ Lifesteal นี่ถือเป็น keyword นานๆแล้ว เราก็ค่อยมาพูดกันในช่วงหน้า แต่ที่ผมจะบอกคือในเมื่อการนี้เป็น Burst ก็แปลว่าถ้าเกิดเราได้ปุ๊บ unit ที่เราเลือกก็จะได้ Barrier กับ Lifesteal เลยโอเคจบไปในส่วนของ Spell อ๋อใช่ Spell มีสาม สามระดับความหายากเท่านั้นนะ มีแค่ Common Rare Epic Spell นั้นอ่าไม่มีแชมเปี้ยน มันก็ make sense เนาะแค่ในส่วนต่อไป เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ keyword ผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ยาวมาก ดังนั้นอาจจะผมอาจจะต้องตัดคลิปเป็นสองคลิป คือจริงๆอ่ะผมมาถ่ายแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่ารอบนั้นนะคือมันยาวมาก มันคลิปยาวเป็น สี่สิบห้า นาทีนะนะแล้วผมคงต้องตัดแยกสอง part แล้วผมก็ต้องมาพากย์ใหม่ เพราะว่ามันจะได้เข้ากัน โอเคสำหรับ keyword ในเกมเกมนี้มาพูดถึงเรื่อง keyword กันก่อนดีกว่า keyword หมายความว่ายังไง keyword คือ mechanic ที่ถูกใส่เข้ามาในเกมแต่ละประเภท ซึ่งส่วนใหญ่ในเกมการ์ดก็จะเรียกว่า keyword นะครับ คือมันเป็น mechanic ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ผู้เล่นทั้งสองคนนั้นได้ตอบโต้กันมี interaction เข้าหากัน มีการชิงไหวชิงพริบ นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า keyword เอาละมาดูกันที่ keyword แรก จริงๆนะคือผม list มาเลยเนี่ยว่ามันมีทั้งหมดกี่ keyword ซึ่งก็ดูๆแล้วมันก็ถึง ยี่สิบ อ่ะ อ่ะดังนั้นในคลิปนี้อาจจะประมาณ สิบ กว่า keyword นะครับสำหรับ keyword แรกครับ Allegiance Allegiance คืออะไร Allegiance เป็นความสามารถของ Allegiance คือ อ๋อใช่ผมลืมบอก ในเกมเกมนี้ถ้าเกิดเรากดคลิกขวาไปดูไปดูการ์ดในคอลเลคชันของเราเนี่ย แล้วมีตัวตัวหนังสือที่มีสีแตกต่างจากพวก เราสามารถเอามาไปชี้ได้ครับ แล้วมันก็จะบอกถึงความสามารถหรือว่าความพิเศษของตัวอักษรนี้ อย่างนี้คือ keyword Allegiance มันบอกว่าเมื่อเรา summon การ์ด unit ที่มีความสามารถนี้ ถ้าเกิดบนสุดของ deck เราเนี่ยเป็น Legion เดียวกับการ์ด unit ตัวนี้ จะเกิดโบนัสผลพิเศษเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น Vanguard Bannerman จากเดมาเซีย ร่ายสี่เป็นอีริทได้ สามสาม ความสามารถของเขาถ้าเกิดเขาลงมาแล้วการ์ดใบบนสุดของเราเป็น Legion เดียวกับการ์ดใบนี้หรือเป็นเดมาเซีย เขาก็จะทำการเพิ่มพลังชีวิต และเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนเรารวมถึงการ์ดใบนี้ด้วยบวกหนึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ครับสำหรับ Allegiance ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดี ถ้าเกิดมีดวงอะนะ <laughs> ก็สำหรับสำหรับ Vanguard คนนี้ก็ถือว่าตอกย้ำความเป็นกองทัพทหารของเดมาเซียได้ดี มาในส่วนต่อไปสำหรับ Barrier ผมจะเรียงตามตัวอักษรเนาะเพราะผม list มาอย่างนี้ Barrier ครับ เหมือนกับ Divine Shield ใน Hearthstone ความสามารถของมันคือ negate การโจมตีครั้งถัดไป แค่ครั้งถัดไปครั้งเดียวเท่านั้น จนกว่าจะจบ turn มันคือมันคล้ายๆกับ Divine Shield เนาะแต่ว่า Divine Shield นั้นคือจบ turn แล้วมันก็ไม่หาย แต่ว่า Barrier นั้นจบ turn แล้วความสามารถนี้จะหายไป ตัวอย่างครับ ที่ผมยกมาคือ Luxena Crownguard ลูกรักของ Riot นั่นเอง artwork เธอสวยเนาะ <laughs> โอเค ความสามารถของเธอร่ายหกได้สี่ห้าลงมาติด Barrier ถ้าเกิดเรา cast spell จนครบหรือเกิน หก mana เมื่อไหร่ เธอจะ level up และสร้าง ulti ของเธอ Final Spark เราจะค่อยพูดกันถึงเรื่องนี้ เอาล่ะ หลังจากที่เธอ level up แล้ว เธอก็จะได้ stat เพิ่มขึ้นจาก สี่ห้า กลายเป็น ห้าหก อันนี้โดน buff มานะ แล้วก็ได้ความสามารถใหม่ครับ คือเมื่อเมื่อผมใช้เมื่อเราอ่ะใช้ spell ไปกับ mana หก หรือมากกว่า ก็จะสร้าง Final Spark เช่นเดียวกัน ต่อไปในส่วนของ Can't Block ผมต้องออกสำเนียงให้เหมือนไหม Can't Block โอเคสำหรับความสามารถนี้จะเรียกว่าสำหรับ keyword เนี้ยจะเรียกว่า debuff ก็ได้มั้ง คือในเกมนี้เราสามคือในช่วง attacking phase เมื่อเราโจมตีอีกฝ่ายสามารถเลือกตัวมาป้องกันได้ และถ้าเกิด unit ใดที่มี keyword Can't Block นี้ unit นั้นจะไม่สามารถใช้ในการป้องกันได้ มันดูเป็นข้อเสียเนาะ แต่คุณลองดู stat ของมัน Legion Rearguard จาก Noxus ร่ายหนึ่งได้ สามสอง คือมันค่อนข้างจะ เรียกไงดี stat ดีกว่า มิน unit ตัวอื่น ถ้าเกิดเป็น unit ตัวอื่นเนี่ยมันจะ ไล่หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งสองหรือได้หนึ่งได้สองหนึ่ง สำหรับ clan box เนี่ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย และใน Legion ที่มีเทคนี้ค่อนข้างเยอะนั่นก็คือ Noxus ครับ deck นี้เป็นคือ Legion นี้เป็น Legion ที่เน้นบุกหนักแต่ไม่ค่อยกันตัวเอง โอเค สำหรับต่อไป Capture ความสามารถ เขียนให้เต็มเดี๋ยวจะได้รู้ว่าการ์ด จะได้ keyword นี้มีน้อย สำหรับ Capture ให้เราลองผมอยากจะคือผมอธิบายในภาษาเกมเนี่ยมันจะเข้าใจยากดังนั้นผมขอให้ทุกท่านนึกภาพตามนะ ให้เราลองนึกว่า unit ally ของเราเนี่ยเป็นตำรวจ แล้ว unit ตัวหนึ่งเป็นนักโทษ Capture คือการที่ตำรวจนั้นไปล่ามโซ่นักโทษครับ ถ้าเกิดตำรวจนั้นตายหรือออกจากเกมด้วยเหตุผลใดก็ตาม ตัวนักโทษก็จะแหกคุกออกมาได้ เนี่ยนะครับสำหรับตัวอย่างในเกมนี้การ์ดที่มีคำว่า Capture มีเพียงแค่ใบเดียวนั่นคือ Detain ส่วนใบนี้ไม่เกี่ยวใบนี้คือการสร้าง Detain ซึ่ง ซึ่งก็คือไอ้ใบนี้แหละ ความสามารถของมันคือเลือก ally ของเราหนึ่งคนให้เป็นให้เป็นผู้คุม แล้วก็จับ unit อีกหนึ่งตัว นี่แหละครับ คือความสามารถของ Capture ต่อไป Challenger อันนี้เป็นคอเอาคอไปก่อน ไม่ใช่ละ ลืมตัว H โอเคสำหรับความสามารถ Challenger นี้ ความสามารถของเขาคือ unit ที่มี Challenger สามารถเลือก unit อีกฝ่ายมาบล็อกการโจมตีของเขาได้ คือปกติแล้วในในตอนที่เราเล่นเนี่ย อีกฝ่ายนั้นจะเป็นคนเลือกตัวบล็อกเอง แต่ว่าถ้าเกิด unit ที่เป็น Challenger เนี่ย เราสามารถเลือกให้มันมาบล็อกได้นะครับ ตัวอย่างครับ ผมให้เป็น แชมเปี้ยนตัวที่เป็น meta แรกของเกมเลยเลยกัน อย่างฟิโอลาความสามารถของเธอครับ cost สามสาม cost สามได้สามสามอ่า เป็นความสามารถ Challenger ความสามารถเธอดูมีน้อยเนาะ แต่ถ้าเกิดเธอฆ่า อ่า enemy ได้สองตัว เธอจะ level up เมื่อเธอ level up เปลี่ยน stat จาก สามสามกลายเป็น สี่สี่ Challenger เหมือนเดิม ถ้าเกิดเธอฆ่า unit อีกฝ่ายได้ สี่ ตัว และเธอยังมีชีวิตรอด คุณชนะเกมนี้ทันที ใช่ คุณชนะเกมนี้เลย นอกจากเงื่อนไขที่ว่า Nexus อีกฝ่ายเหลือศูนย์เลือดเหลือศูนย์คุณก็มีวิธีอย่างนี้แหละที่คุณนั้นยังสามารถชนะได้ เอาล่ะ ก็ถือว่าเป็น meta deck แรกเลยมั้งของเกมเกมนี้ ในช่วงก่อนที่จะเป็น Open Beta ซะอีก เป็น combo ของ f e o r a และ Shen ครับ ในส่วนต่อไป Drain Drain คล้ายๆกับการดูดเลือดแหละ ความสามารถของ Drain คือ Heal Nexus ของคุณตาม damage ของการ์ดที่ทำได้ของการ์ดที่ติดชื่อ Drain ที่ทำได้ ตัวอย่างเช่น Grasp of the Undying ดูใน League of Legends ความสามารถ Drain สาม Drain สาม damage จาก unit ก็เหมือนกับว่าเราสร้างความเสียหาย สาม ให้กับ unit หนึ่งตัว แล้วก็ heal เลือด Nexus เรา สาม นั่นแหละครับ ทีนี้ไปกันต่อกับ Elusive Elusive ค่อนข้างมีความคล้ายกับ Stealth ใน Hearthstone หรือ Fly ใน Magic the Gathering ความสามารถ Elusive นั้นบอกไว้ว่า เดี๋ยวนะผมจะให้ใครดีอะนี่ไง Shadow Assassin การ์ดสุด broken ของ Ionia ความสามารถ Elusive บอกไว้ว่า unit ที่มีความสามารถนี้จะถูกบล็อกได้ด้วย unit ที่มีความสามารถเดียวกัน นั่นก็คือตัวที่มี Elusive เมื่อโจมตีนั้น ถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่มีตัว Elusive จะไม่สามารถบล็อกการโจมตีนี้ได้ ตัวอย่างเช่น Shadow Assassin ครับ การ์ดสุด broken ที่ตอนนี้ก็ยังไม่โดน nerf ความสามารถของเธอร่ายสามได้สองสองดูเป็นข้อเสีย แต่ถ้าเกิดเมื่อเธอ summon ขึ้นมาจะจั่วการ์ดหนึ่งใบเอาล่ะ ผมขอค้างตัวนี้ไปนิดหนึ่ง มาอธิบายคำว่า when I summon ดีกว่า when I summon คือเมื่อถูกเรียกมาด้วยเหตุผลใดก็ได้ ทั้งเรียกจากบนมือถูกชุบชีวิตขึ้นมา เรียกจากใน deck จะถูกนับว่าเป็นการ summon เอาล่ะ ทีนี้มาดูกันว่าการ์ดใบนี้ broken ยังไง การ์ดใบนี้ broken ที่ว่าคุณลงร่ายสามมา คุณได้จั่วการ์ด เป็น Elusive ถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่มี Elusive คุณรับประกันสอง damage ฟรีๆ โอเคนี่แหละ สิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้มาต่อกันกับ Enlight Enlight คือเมื่อคุณมี mana ครบสิบ คุณจะถือว่าอยู่ในสถานะ Enlight แค่นั้นเลยครับ มันคือ keyword ที่มีแค่นี้ ตัวอย่างที่ผมยกมาอย่างคาม่าแชมเปี้ยนของเราอีกหนึ่งคน ผมจะพยายามเอาแชมเปี้ยนทุกคนมาอยู่ในส่วนนี้เนาะสำหรับคาม่านั้น stat cost ห้าห้าเอ้ย cost ห้าได้สี่สามชอบเรียกชอบเรียกคู่นะขอโทษ จ่ายห้าได้สี่สามเมื่อจบ turn จะสร้าง Random Spell ขึ้นมาบนมือ เมื่อคุณ Enlight เมื่อเรามี mana ครบสิบเธอจะ level up เปลี่ยนจาก สี่สาม กลายเป็น ห้าสี่ ความสามารถของเธอคือเมื่อเราเล่น spell จะร่าย spell นั้นอีกรอบ ให้เราลอง ผมจะใช้คำพูดใหม่ดีกว่า เมื่อเราเล่น spell double ความสามารถของ spell นั้น สมมติผมเล่นเอ่อ Final Final Spark ผมเล่น Final Spark ถ้าเกิดผมไม่มีคาม่าที่ level up การยิงของ Final Spark จะถือว่ายิงแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดมีคาม่าที่ level up แล้ว Final Spark จะยิงไปสองเส้น โอเค น่าจะยังเข้าใจกันอยู่ ต่อไปครับสำหรับ Ephemeral ผมไม่รู้ว่ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดใครเก่งอังกฤษก็ก็ก็ช่วยบอกผมทีนะ นี่ครับ Ephemeral เอาล่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะตกใจว่าทำไมไอคอร์สหนึ่งนี้มันโหดกว่าไอ Can Box อีก นี่คือ Shadow Feast จาก Ionia ความสามารถของ Ephemeral เหมือน debuff อีกแล้ว มันบอกว่า unit ตัวนี้จะตายเมื่อโจมตีหรือจบ turn ครับ ดังนั้นแล้วมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไอคอร์สหนึ่งตัวนี้มันเลยมี stat พลังโจมตีถึง สี่ และมีเลือดถึง สาม เพราะว่ายังไงไม่ว่าถ้าเกิด ไม่ว่ามันจะทำอะไรก็ตามไม่ว่ามันจะถูกโจมตีหรือมันโจมตีหรือหรือจบ turn มันก็จะตายอยู่แล้ว เอาล่ะ ต่อไป อ๋อใช่ผมลืมบอกไปว่าสำหรับ deck ของ Ephemeral เนี่ย ก็ที่จริงมันดูเป็นข้อเสียเนาะแต่ว่าก็ยังเป็น deck ที่สามารถติด meta ได้ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันถึงเรื่อง deck เนาะ เราจะมาคุยกันแค่ keyword กันก่อน ต่อไปครับสำหรับ Fearsome Fearsome คือ unit ที่มีพลังโจมตีต่ำต่ำกว่า สาม จะไม่สามารถบล็อกการโจมตีได้ สมมติให้เป็นคาริสตา คาริสตาแชมเปี้ยนหนึ่งคนของเรา หลังจากที่เธอถูก buff มาเธอก็โหดขึ้นเยอะเลย จ่าย สาม ได้ สี่ สาม ความสามารถมีแค่ Fearsome แต่ถ้าเกิดเธอเห็นเพื่อนร่วมทีมของเธอตายครบ สี่ คน เธอจะ level up กลายเป็น ห้า สี่ เนี่ยว่าเธอมี Fearsome ครับ แปลว่าในช่วงในช่วงต้นเกมอะที่ unit มันมีพลังโจมตีประมาณ หนึ่ง ประมาณ สอง เนี่ย คืออีกฝ่ายก็กันไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเลยมาเลย Fearsome เนี่ยเลยเป็นเทคที่ค่อนข้างเหมาะกับช่วงต้นเกมเอาล่ะมาดูหลังจากเธอ level up กันดีกว่า คาริซ่าบอกว่าในครั้งแรกที่เธอโจมตีในรอบนี้ จะทำการคืนชีพ unit ของเราที่มีพลังโจมตีเยอะที่สุดไม่ใช่ unit สิ follower ของเราที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด และใน turn นี้พวกเธอพวกพวกเขาเนี่ยจะทำการเชื่อมวิญญาณกัน และ unit ที่เธอคืนชีพมาจะรับ damage แทนเธอทุกอย่าง เพียงแต่ว่า unit ตัวนั้นเป็น ephemeral คือจะตายเมื่อโจมตีหรือเมื่อจบ turn โอเค คงจะไม่ต้องสงสัยกันมาก ต่อไปครับ Fleeting Fleeting จะโอเคเอาละผม ผมลืมเตือนทุกคน คุณไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเจ้าเจ้าอ่านักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยของเราถึงได้มีการ์ดเสริมเยอะขนาดนี้ มาคุยกันดีกว่า Harbinger Fleeting คือ Ephemeral version การ์ดบนมือ Ephemeral จบ turn unit นั้นตาย Fleeting การ์ดที่มีคำว่า Fleeting หากยังคงอยู่บนมือจนจบ turn การ์ดใบนั้นจะถูกทิ้งทันที เป็นการ discard ครับ เราไม่สามารถกู้คืนมันได้ ซึ่ง Heimerdinger นี้ไม่ใช่การ์ดประเภท Fleeting แต่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับการ์ด Fleeting นะครับ เราฟังเอฟเฟกต์เขาดีกว่า ร่ายห้าได้หนึ่งสาม stat ต่ำมาก แต่ว่ามันไม่ใช่จุดเด่นของเขาครับ เมื่อคุณร่าย spell จะ create การ์ด Turret Fleeting ที่มี mana เท่ากับการ์ด spell นั้น โดยที่ Turret เหล่านี้จะมีค่า cost เป็นศูนย์ อาจไม่เห็นภาพ ผมเล่น Heimerdinger ผมใช้ Progress Day ร่ายแปด ผมจะได้ T-Hex นี่ครับ Progress Day ร่ายแปด T-Hex ก็ร่ายแปด เพียงแต่ว่า T-Hex ของผมเนี่ยจะมี cost ศูนย์แต่ว่า stat ก็ยังแปดแปดอยู่ ซึ่งความสามารถซึ่งความสามารถ Fleeting นี้ทำให้เรานั้นต้องรีบลงมันตั้งแต่ในราวนั้น ไม่งั้นเราก็จะเสีย turret ที่เราอุตส่าห์สร้างมาได้ฟรีๆ ส่วนการ level up ครับ ถ้าเกิดเรานั้น summon turret จนมันมีพลังรวมกันเนี่ยมันมีผลรวมของพลังโจมตีรวมกันเกิน สิบสอง Heimerdinger จะ level up มี stat เพิ่มขึ้นกลายจาก หนึ่งสามเป็น สองสี่ แล้วก็มีเทคที่ไม่ได้แตกต่างจากเดิมครับ แค่บอกว่า turret ที่สร้างเนี่ยจะมี stat เพิ่มขึ้น หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นเอง ทีนี้ ความสามารถหรือ keyword สุดท้ายในคลิปนี้ ผมขอไว้แค่นี้ก่อน ไม่งั้นคลิปนี้อาจจะเกินกว่าที่เสียงผมจะรับไหวกับ Frostbite Frostbite คือการเซตพลังโจมตีของ unit นั้นให้กลายเป็นศูนย์แต่ว่ามันจะไม่เป็นศูนย์ตลอดจนกว่าจะจบรอบนะ คือแม้ว่าคุณจะโดน Frostbite ไปแล้ว ถ้าเกิดคุณมีการ์ดที่ไว้เพิ่มพลังโจมตี คุณก็ยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับการ์ดใบนั้นได้อยู่ โอเค ตัวอย่างเช่น Ashe ครับ Ashe ภรรยาสุดที่รักของ Tryndamere ร่ายสี่ได้ห้าสามค่อนข้างสมดุลเนาะ ก็เมื่อเธอโจมตี Frostbite Enemy ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด เอาล่ะ มาถึงตอนนี้ผมไม่ได้พูดไว้ในตอนคาริซ่าเนาะคำว่า strongest เนี่ย คือ unit ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด ถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งตัว เราจะนับตัวที่มีพลังชีวิตมากที่สุด และถ้าเกิดจะมีซ้ำกันอีก ทีนี้ก็ random แล้ว อ่ะโอเค นี่คือพลัง อันนี้คือเรื่องของ strongest และพอมันมี strongest มันจะมีอีกคำหนึ่งครับ คือคำว่า weakest weakest หรือว่าอ่อนที่สุดอะไร อย่างลาซา ผมจะอธิบายไปสองไปสองอย่างเลยแล้วกัน มีทั้งคำว่า summon กับคำว่า play และคำว่า strongest กับคำว่า weakest ผมพูดใน Shadow Assassin ว่า summon คือการเรียกออกมาด้วยวิธีใดก็ได้ ส่วนคำว่า play คือการลงมาจากมือเท่านั้น การที่ unit นี้ summon มาจากมือจะเรียกว่า play ครับ ส่วนคำว่า weakest จะคล้ายๆกับคำว่า strongest แต่เปลี่ยนจากสูงที่สุดกลายเป็นต่ำที่สุด weakest enemy weakest unit คือ unit ที่มีพลังโจมตีน้อยที่สุด ถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งตัว ก็นับตัวที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุด เช่นเดียวกัน เอาละ เรากลับมาที่ Ashe ดีกว่า ผมเขียน Ashe ผิด ไอ้บ้า เขียนไปโซนกลับเลย โอเค ก็หลังจากเธอโจมตี Frostbite ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด และถ้าเกิดเรานั้นทำการ Frostbite ศัตรูห้าตัวขึ้นไปเมื่อไหร่ เธอจะทำการ Level Up และสร้าง Crystal Arrow มาวางไว้บนสุดของ deck stat ของเธอหลังจาก Level Up คือไล่สี่ได้หกสี่ เมื่อโจมตี Frostbite ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดเหมือนเดิมครับ แต่ว่าศัตรูที่มีพลังโจมตีศูนย์จะติดสถานะ Can Block ทันที เอาละมันโหดยังไง คุณคิดว่าการที่อีกฝ่ายนั้นโดน Frostbite แล้วพลังโจมตีเหลือศูนย์แล้วมันจะไม่สามารถบล็อกได้มันโหดเหรอ ใช่ มันโหดมาก คือสมมติว่าอีกฝ่ายมี minion อีก minion อีกแล้วติดเรียก มี unit สามตัว ผมใช้ Ashe โจมตี unit หนึ่งตัวไม่สามารถบล็อกได้ ครั้งที่หนึ่ง ต่อไปผมใช้การ์ดใบนี้ Frostbite สอง Enemy Frostbite ศัตรูสองตัว ผมใช้กับอีกสองตัวที่เหลือ มันเหลืออะไร มันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว อีกฝ่ายไม่สามารถบล็อกการโจมตีนี้ได้เลย นี่นะครับก็คือความสามารถ Frostbite น้ำแข็งกัดของเรา แปลไทยแล้วมันดูไม่ดีเนาะ <laughs> เอาล่ะสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอจบแค่นี้ ก็ขออภัยที่มันอาจจะสั้นไปหน่อย แต่ว่าลองทำครั้งแรกไปแล้วมันยาวจริงๆ ก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านรับชมสำหรับในคลิปหน้าผมจะมาพูดเก็บตกเกี่ยวกับ keyword ทั้งหมดรวมถึงความสามารถของแชมเปี้ยนที่ผมไม่ได้พูดในช่วงนี้ แล้วก็จะพูดถึงอัปเดตที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟ Global ทั้งเรื่องของแชมเปี้ยนใหม่และ keyword ที่กำลังจะมา เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมนะ Today is a good day to learn ไว้เจอกันในเซิร์ฟ Global ครับผม